Test เสียง คลาสดี หม้อแปลงครับ ตัวนี้ขนาดแท่น สาม ยู ลึก ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงกับชุด C เป็นมือสองนะครับ ส่วนไอ้ คลาสดี กับแท่นก็เป็น มือหนึ่งนะครับ แต่แท่นก็มือหนึ่งเก่าเก็บนะครับ แล้วก็มี heatsink ที่เป็นมือสองนะครับ แท่นนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับ balance ในตัวนะครับ คลาสดี มี balance ในตัวนะครับ แล้วก็ C หมื่นแปดพัน ไมโคร เจ็ดสิบเอ็ด โวลต์ แปด ลูกนะครับ ตัวนี้อนุกรมกันนะครับ ไฟสูงนะครับ หม้อแปลงก็ ลูกใหญ่ๆเลย หม้อแปลงน่าจะประมาณ ห้าถึงหกพัน วี เอ นะครับ ป้องกันลำโพงก็อยู่นี่นะครับ คลาสดี มีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ พัดลมระบายอากาศสองตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ โอเค อันนี้มาลองเสียงให้ฟังก่อนว่าเสียงมีเสียงปกติไหมนะครับ เดี๋ยว ลองเสียงแล้วก็จะ test กำลังงาน ไอ เอฟ เอฟ อีกทีนะครับอ่ะโอเค อันนี้ต่อข้าง ข้างขวานะครับ ไม่จีไม่หำนะครับ ดังปกตินะครับ วี ยู ยังไม่ได้ตั้งนะครับ <coughs> อันนี้ข้างขวาย้ายมาข้างซ้ายดู ว่าข้างซ้ายจะดังเหมือนกันหรือเปล่า ข้างซ้ายนะครับ test กำลังงาน ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้โหลด แปด โอห์ม เร่งสัญญาณปึ๊บ ห้าสิบสอง โวลต์ ตัวนี้ยังไม่ peak นะครับ ยังไปได้อีกนะครับ แต่ว่า gain มันสุดแล้ว gain ขยายมันเบานะครับ เดี๋ยว ย้ายมา ข้างขวาดูว่าข้างขวาปกติหรือเปล่า ปึ๊บ สัญญาณรูปคลื่นปกติทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวต้องหา mic ตัวเล็กๆมาไว้ ดัน gain แล้ว gain มันต่ำ โอเค ประมาณนี้ครับ ปกติทั้งสองข้างนะครับ จัดไปครับ